นี่นะคะ ดูผมดูผม <laughs> ยาวมาก ไม่อยากให้พี่ไปโรงเรียน ไม่อยากให้พี่เกลไปโรงเรียน
แป๊บนึงเดี๋ยวลงมา
เคเบทุกคนน่ารักมากเลยนะคะ เกลลี่ นี่นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้านะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
<laughs> ตอนนี้เกลลี่กำลังแต่งตัวไปโรงเรียนใช่ไหมคะ วันนี้โรงเรียนเปิดวันที่สี่แล้วนะคะ ทุกคนนี่ นี่นะคะ ดูผมดูผม <laughs> ยาวมาก แต่ก่อนไม่เกดเด็กๆไม่เคยเป็นผมยาวแบบนี้เลยนะรู้เปล่า ผมจะสั้น
แต่น้องเกลอยากผมยาว
เกลลี่เขาจะเอาไว้ผมยาวถึงไหนคะ
ถึงถึงข้อขา
ตาตุ่ม <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาเปียผมกัน
นี่นะคะทุกคนเกลลี่ก็กำลังมัดผมอยู่นะทุกคน นี่
ผมยาวก็ต้องใจเย็นๆนะคะทุกคน เพราะว่าผมยาวมาก แล้วกว่าจะเปียเสร็จอะทุกคน เปียเก็บอะทรมานจริงๆเลย
คุณแม่เปียจนแบบนิ้วมันจะมีหนังงอกแล้วอะ
แต่ว่าถ้าเราจะไว้ผมยาวขนาดนี้เราต้องแบบว่าบำรุงผมด้วยนะพี่
ใช่ต้องสระผม ต้องอาจจะสระผมก็ได้แล้วก็แบบบำรุงด้วยเคราตินอะไรแบบนี้นะคะ
เจเจ เจ เจ เจลาติน เจลาติน
เจลาตินอย่างเงี้ย บำรุงไปเลยนะคะทุกคน ผมจะได้นุ่ม อืม เกลลี่ใช้เป็นเจลาตินนมแพะนะคะ แล้วก็อะไรต่างๆนานานะคะทุกคน เขาไม่ได้จ่าย
นี่นะคะทุกคน ตอนนี้แม่เกดก็เปียผมให้เกลลี่เสร็จหนึ่งข้างแล้วนะคะ โอเคข้างต่อไปนะคะ หันมาเลยหันมาเลย อันนี้นะคะทุกคน ผมก็จะยาวประมาณ ประมาณไหนนี่ โอ้โห เลยเข็มขัดไปแล้วนะคะทุกคน ถึงก้นไปแล้วนะคะ กว่าจะใช้เวลาเปียก็ประมาณข้างละห้านาทีนะลูกเนาะ โอเค โอเค เรามาเปียกันต่อ เทเดมเสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่หันหลังสิหันหลังสิ
เย้
นี่ค่ะทุกคน เอาผมข้างหลัง นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเปียผมมาก็จะเป็นประมาณนี้ ทุกคนมันจะออกสีนิดนึงนะ แม่เกดยังไม่ได้ย้อมอ่าสีดำให้น้องเกลเลย แต่ความจริงคุณครูก็ให้ย้อมนะคะ แต่ว่าแม่เกดขอเวลานิดนึง <laughs> โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปจัดกระเป๋าข้างล่างกันค่ะ
ไปค่ะ
เทเดมตอนนี้เกลลี่ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดกระเป๋ากันนี่เลย น้องแมวมานั่งรอแล้วนะคะ ทุกคนไม่เกดย้ายกรงแมวแล้วนะคะ ปกติเขาจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ แต่ว่าเราก็ย้ายไปฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าจะได้มีพื้นที่ให้พี่เกลลี่กับน้องธันวาวิ่งเล่นเนาะ นี่ ตาเอ๋ พี่เกลจะไปโรงเรียนแล้วค่ะโมจิอ๋อ โมจิคนสวย ส่วนอันนี้ก็สกอตคนหล่อใช่ไหมลูก พี่เกลจะไปโรงเรียนแล้วนะรู้เปล่าพี่เกลจะไปโรงเรียนแล้ว อืม พี่เกลจะไปโรงเรียนแล้วค่ะ วิ่งไปหาพี่เกลแล้วนะคะ เขารู้ว่าพี่เกลจะต้องไปโรงเรียน และนี่ก็จะเป็นโต๊ะเตรียมจัดกระเป๋าของเกลลี่นะคะ เดี๋ยวเกลลี่เขาก็จะจัดกระเป๋าตรงนี้นะคะ เมื่อวานเขาก็จะนั่งทำการบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือกระเป๋าของเกลลี่นะคะ แล้วก็แม่เกดได้สั่งทำกุญแจแบบนี้ด้วยน่ารักมาก เกลลี่ อ่าเกลลี่มาแล้วนะคะ เมื่อกี้เกลลี่ไปเติมน้ำมาใช่ไหมลูก นี่ใส่แก้วเคเบทุกคนน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เราไปซื้อที่ตลาดนัดมาถนนคนเดินมาเนาะ
ใช่
นี่น่ารักมากมีที่หิ้วด้วยนะคะ ทุกคน เวลาเปิดก็จะประมาณนี้เทน โอเค ตอนนี้เตรียมใส่แมสแล้วนะคะ และน้องแมวเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเขาไม่อยากให้พี่ไปโรงเรียน ใช่ไหมคะ
ใช่ดูจิดูจิ
เออ เดี๋ยวพี่เกลลี่จะไปโรงเรียนก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้องธันวานะคะ เพราะว่าคนละรอบเนาะ น้องธันวาเข้าแถวประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ ส่วนพี่เกลลี่ก่อนแปดโมงใช่ไหมลูก
แปดโมงสิบ
อ๋อแปดโมงสิบใช่ไหมคะ แต่ว่าไปก่อนเนาะ
จะไปเอาหมวกก่อน
โอเค โอ้ยไม่อยากให้พี่ไปโรงเรียน
เฮ้ย
ไม่อยากให้พี่เกลไปโรงเรียน <laughs> เออ
แป๊บนึงเดี๋ยวลงมา
สงสารจังเลยอ่ะลูกโมจิ โมจิก็ไปโรงเรียนกับพี่เกลไหมคะไปโรงเรียนกับพี่เกลไหมคะ เออเออ ป้าตอนนี้เกลลี่ได้หมวกแล้วนะคะ กำลังจะจัดกระเป๋านะ โอเค วันนี้เอาอะไรไปบ้างลูก
วันนี้เอาหนังสือแก้วน้ำแล้วก็อุปกรณ์การเรียน
โอเคป่ะ ตอนนี้สายแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะคะ ดูน้องแมว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โมจิบ๊ายบาย บ๊ายบายน้องก่อน บ๊ายบายน้องก่อน เอ๊ะ บ๊ายบาย ไป นี่นะคะ ระหว่างที่เราจะส่งเกลลี่ไปโรงเรียนนะคะ น้องแมวก็จะอยู่ในห้องนี้นะ โอ้โห โมจิ โมจิ อะไรเหรอลูก เดี๋ยวมานะ ส่งพี่เกลก่อนนะ อ่ะ ตอนนี้ออกมานอกบ้านแล้วนะคะ ปัดขนแมวก่อน <laughs> น้องแมวขนร่วง แล้วเดี๋ยวคุณพ่อจะไปส่งนะคะทุกคน โอเค ไปค่ะพี่เกลลี่ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ จะไปโรงเรียนแล้ว นี่ ตอนนี้พ่อเอารถออกมาแล้วนะคะ
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจมากเลยจะได้ไปโรงเรียนใช่ไหม ตอนนี้เกลลี่จะไปโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย